เพราะว่าผม
ไม่มีนะป้า
เพราะว่าผมวิ่งเส้นข้างบนมาแล้วก็มาลงข้างหน้าไม่ได้ชน
ไม่ตรงเมื่อกี้คันเมื่อกี้ครับคันเมื่อกี้ที่แบบผมจะเลี้ยวอ่ะแล้วชนแล้วมันเข้าตรงกลางอะครับ
ชนก็คือกระเด็นลงมาตกอ๋อมาชนตรงนี้
ไม่ ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้เรียกช่างเลยก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยว
ผมชนปะ ไม่เห็นนะ
คืนล้อเลยดีกว่าไหม
ครับได้ครับได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวป้าเรียกช่างมาเลยก็ได้เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวผมคืนล้อให้
ครับ
เดี๋ยวให้ช่างเขาเติมล้อให้ครับป้า
โอเคครับโอเคครับ เฮ้ยฮัลโหลปูนมีกี่ลูกปูนมีกี่ลูกกิฟมา
พี่กระเป๋าอะไร
298เดี๋ยวเดินนี่เวลากิฟอะ
หนีไป
โอ้ยเกมแน่
มึงช่วยบอกไอแบงค์ไปอาบน้ำแปรงฟันหน่อยกูเหม็นมันติดโควิดอยู่กับกูกูชายสายบุรีจังหวัดปัต
เออไอ้ชายสายบุรีมึงมาอีกแล้วมึงไม่มาเป็นก้อนเลยเนาะ เหลี่ยมได้ปะวะเหลี่ยมตำรวจได้ปะสมมติว่าแบบ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลมึงไปไกลๆเดี๋ยวกูเองเอามาปูนฝากปูนไว้ก่อนเฮ้ยเลข
203 203เร็วๆ203
ไป
ตำรวจอยู่นี่ไงตำรวจนี่ไง
มึงก็ไปดิเดี๋ยวกูเล่นเองไปเลยเดี๋ยวกูเล่นเอง มายังอ่ะ
ป้าทำไงไม่ได้นะครับเขาบอกมา
อ๋อโอเคครับโอเคครับ มานี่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  รอเล่นรอเล่นน้อง
สะดุด ไม่ผมวิ่งขึ้นไปดูไงว่าแบบว่ามีตำรวจดักหรือเปล่าเราได้ร
อ๋อู้
ทางถูกไหมล่ะพี่
ท้ากูโดเนทเป็นก้อนกูก็ไม่มีตังปั่นสล็อตกับกินข้าวดิกู
แบบจะ จุกไงแต่เมื่อกี้มันมีตำรวจดักอยู่นะ
มันจะโดนคดีเพิ่มไง
ชายสายบุรีจังหวัด
อ๋อ
เขา
ปัตตาน
ไม่ครับไม่ครับ
บอกมา
ี
ผมเห็นคาตาเลยนะครับกิฟปูนให้น่ะ
ว่าตามนั้นแหละ
จะได้โดนจับจะได้โดนจับทีเดียวครับ เอว
ป้า
ครับ
มันต้องเป็นไปตามนั้นนะครับป้า
ครับผม
มันต้องเขาเห็นนะตำรวจท่านไม่เห็น
เห็นอะไรอ่ะ
ตอนที่ป้ากิบปูนให้อะ
ไหนยังไม่
ลองเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังก็ได้ครับลองเล่าเหตุการณ์ให้ป้าฟัง
ก็คุณขึ้นไปอยู่บนสะพานใช่ไหมแล้วคุณก็ไปยืนคุยกันสองคนแล้วคุณผู้ชายที่ใส่หมวกแดงก็เป็นคนกิบปูนให้คนหัวชมพูแล้วคุณก็
ครับ ผมกิฟคืนครับผมกิฟคืนเขาผมบอกผมไม่เอาเดี๋ยวอันนี้ ผมบอกกิฟคืนครับ
ผมไม่เห็นคุณหัวชมพูกิบให้คุณหัวแดงหัวปูนเลย
ก็ตรงนี้ไงตอนแรกอะเขากิฟไม่ให้ผม
ตอนแรก โอ้ยโอ้ยชนโอ้ย
ผมบอกมันไม่ได้ผมก็เลยให้เขากิฟให้คืนผมกิฟให้คืนเขาผมถามว่าเขาเลขอะไร
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ผมเตือนน้องผมว่ามันทำไม่ได้ครับ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วย
ครับผมไม่รู้เรื่องครับขอโทษทีครับคุณตำรวจ
ตอนแรกเขามากิฟให้ผมตรงนี้ผมบอกมันไม่ได้แล้วผมวิ่งตามเขาไปบอกเขาว่าอย่าไปอย่างนั้นให้ลงมาเล่น
อันนี้ช่างหรือเปล่าครับ ช่างเดี๋ยวซ่อมคันนี้นะครับ
ทำไม่ได้
ใส่ล้อคืนด้วยนะครับช่าง
ผมขอโทษด้วยครับผมบอกน้องผมไปแล้ว
โอเคครับ
กระเป๋าอะไรครับ
327ครับ
ไอต๊อดดูด
มียาง
มันทำไม่ได้นะน้อง
เยอะๆนะจะได้เป็นมะเร็ง
ครับโทษดีครับผมไม่รู้พี่
เออ
ใส่ยางด้วยนะครับ
พอดีว่า
ไม่
ช่าง
ผมเพิ่งมาไง
ตอนแรกอะป้าเดินไปบอกเขาวิ่งไปบอกเขาบอกว่าเอาปูนไปคืนมันทำไม่ได้
ไม่พอดีว่าผมเพิ่งมาพี่ขอโทษที
เขาก็บอกไม่เป็นไรงั้นก็ได้ครับเขาบอกให้เล่น
พี่มาลีจะแอดเฟซผมปะเนี่ยผมรอพี่ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อ
ครับป้า มันสายตามันเห็นไง
ไม่ผมเพิ่งมาเลยครับโทษทีครับ
คืนชายสายบุรี
อ๋อครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเขาไม่ได้เอาอะไรใช่
ไม่รู้เลย
ครับ
ไหมอ่ะ ผมไม่ได้เห็นไงถ้าผมเห็นผมพูดได้ผมไม่ได้เห็น
ไม่คุยกับคนนั้นแล้วลองวอลไปถามดิ
ครับครับครับ
ใส่ยางให้หน่อยครับ
ครู่นะคะ
เดี๋ยวหน่อยกูก็ไม่มีปูนเลยเฮีย
เท่าไหร่ครับ
<laughs> มันก็เกมอะ
มีแก๊งใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีแก๊ง800ค่ะแล้วก็ค่ายางล้อละ200ค่ะ กี่ล้ออะครับยาง
สองครับ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า327ครับ
1,200 327โอเคครับ
ซ่อม800ยางละสองใช่1,200
ขึ้นรถขึ้นรถเลยพี่
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง ล้อยังไม่เสร็จ
รอยังไม่เสร็จครับ ต้องไปไฮเวย์เท่านั้นนะถึงจะรอด
เรียบร้อยครับ
ใครว่ากูรอดไม่รอด เดี๋ยวเพิ่งนะครับ
ไปที่ไปที่ ตำรวจดักตำรวจดักตำรวจดัก ไปไป
ท้ากูอยู่ว่าตำรวจพวกนี่กูจะตบให้ชีวิตจริงเลยมาพูดมากใส่พี่กูชายสายบุรี
ขอเหินโชว์หนึ่งสเต็ป สวย เฮ้ย สวย เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอด
อุ้ย อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
เราใจเย็นครับคุณตำรวจ
ขอข้างล่างได้ไหมขอเล่นข้างล่างได้ไหมเมื่อกี้แบบอันนี้ไงคู่ขักไง
ใจเย็นครับ ไปไปเลยคุณถังคุณถัง เฮ้ยใจเย็นครับคุณตำรวจครับ สวยพี่ชายสวยนั่นแหละสวย
อุ้ยอุ้ยชนให้หน่อยได้ไหม
รีโมทเมนูพี่
ชนให้หน่อยได้ไหมครับ
อุ้ยเกือบรอดแล้ว
อ้าวมีคนนะอ๋อ
ไอ้นั่นปูนเจ็ดลูก
คนอีกคนครับมันตู
น่าจะต้องบอกหมอป่ะ
ปูนเจ็ดลูก
ผมก็บอกหมอครับ
ให้ผมบอกหมอให้ผมบอกให้
อย่าลืมเอาอีกคนนึงไปด้วยนะ
โอเคครับ
ปูนเจ็ดลูก
ขออนุญาตเข้าข่ายครับไอ ตรง
เด็กเอา
เชื่อเอ้ยเกมได้ไงวะทุกทีไม่เคยเกมด้วยเย็ดแม่ ขับกลับ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้นั่นเจ็ดลูกอ่ะ <laughs> กูโดนสนโนแค่
สอง
พี่กูคอนเทนต์
เตียงเปล่า
กันไปไหนอะการกินอาหารปะ
มีแกงหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
ขออนุญาตใส่บินนะ
ครับ
อ๋อทำไปโดนอะไรมาระเบิดเหรอ
ใช่ครับ
ระเบิด
ร้อยครับ
แบบรถลงมาปุ๊บจำภาพไม่ได้เลยครับ
<laughs>
โอ้โห
นี่คุณตำรวจครับอันนี้ครับมา
เดี๋ยว
หมอเดินเซเลยนะครับเนี่ย
มีมันมี
เมารถ
มันมีนักเรียนฝึกหัดคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ลองเขาลองทำคดีดูพี่
โอ้ โอเคได้ใครอ่ะ
กันอ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะเขา
ที่ไหนแล้วนะ
เพิ่งมาน่าจะอยู่
มีแกงหรือเปล่า
ร้านอาหารอยู่ข้างล่าง
มีครับมีครับ
อนุญาตใส่บินนะครับ
ไม่กันต้องไปเปลี่ยนแท็กก่อนไม่ได้
วันนี้ครอบครัวกู
เรียบร้อยครับ
ไม่งั้นโดนปรับ
ไปไหนหมดวะกูชายสายบุร
เออ อันนั้นทำ
ประ
ี
คดี
ตูให้หน่อยครับ
ขับรถเป็นป่ะพี่ครับเป็นครับ
ได้ครับหมอ
หมอ
ครับไปแล้วฮะขอบคุณมากครับหมอ
ไอ้นี่สวย
ทำรถ
อ่ะเดี๋ยวผมทำเองก็ได้เดี๋ยวการต้องไม่เปลี่ยนชื่อครับโอเค
กันต้องไปเปลี่ยนแท็กก่อน
งั้นผมเอาคนนี้
ขออนุญาตค้นตัวนะครับป๊า เบื้องต้นเป็นคดีปูนนะครับ
ขออนุญาตตรวจบัตรค้นตัวนะครับ
ครับเออว่ะกูไม่มีแก๊งไอ้ที่กูติด
ในตัวไม่มีปูนนะครับผมนะ
คนนี้ปูน7 นะ
มันไม่ได้เก่งหรอกตะมันโง่เฉยเฉย
เอา
ปูนเจ็ด
นั้นโดนเท่าไหร่ครับ
ปูนลูกละ500
ปรับนะครับ 7,000 นะ
ว้าย
ป้าจะโดนนะครับ35 นาทีนะ
ครับครับ แต่ประกันได้เลยไหมอ่ะ
ครับ ประกันได้เลยป้ามันเป็นคดีปูนครับ
40นาทีป่ะ
35 อันเจอไหมครับ
40 นาทีก็ได้ครับก็บัตร
ยักษ์
อัน
30 หนึ่ง
เลขอะไร
ครับนี่มีพี่มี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 
ใบแล้วก็บัตร10หนึ่งใบครับ
มีมีมี
มึงมีกี่ใบให้60ไปเลยให้60ไปเลยสองคนอ่ะ
มีมี
ยักษ์เลขอะไร
ไม่ได้พี่
กระเป๋า12 ครับ
ก็บอกเลยครับ
ยักษ์
ครับพี่ กระเป๋าเลข
เลขอะไร
กี่นาทีนะครับ
324ครับ
35ครับของคุณ
มึงมีให้พี่ปะ
ขอบคุณครับพี่
โอเค อีก10อีกใบครับโอเค
โอเค
เรียบร้อยพี่
เรียบร้อยครับทั้งสอง
โอเค
โอเคไปใส่ค่าปรับก่อนแป๊บนึงป้า
<laughs> ยักษ์บอก โอเคโอเค
เดี๋ยวใส่ครับปรับก่อนครับ
ใส่ค่าปรับก่อน เท่าไหร่อ่ะพี่ 70
แล้วของผมมา
75 35
ของผมจ่ายแล้วของผม
7,000
3,500
จ่ายแล้วของผมจ่ายแล้ว
3,500
มึงแอดเฟซกูมาด้วยมึงแอดเฟซกู
ของต๊อตติ
เอ
มาด้วยมึงแอด
อ
ใส่ค่าปรับนะครับป้า
เฟซกูมาด้วยกูชายสายบุรี
รู้แล้ว
3,500นะขอบคุณมากครับ นะครับ
ครับผมครับครับ โทษทีว่าน้องพี่ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
โคตรออกไปผมจะได้ขับรถแล้วสองรอบแล้ว พี่แม่ง
ฮัลโหลครับ
เจ๊งรับจบแค่นั้นแหละ
มันเป็นอะไรมากไหมอะน้องเป็นโดนปรับเยอะไหมน้อง
อะไร ไม่สำหรับพี่ชายผมทำได้อยู่แล้วไม่เป็นไรครับ เรื่องแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วใช่ไหมล่ะพี่
เราไปเสี่ยงอีกรอบไหมล่ะ พี่ให้น้องโชว์
ไม่ <laughs> ไม่ผมจะไปขึ้นเกาะแล้ว
เอาเงิน เอาเงิน7,000คืน
7,000อะไรล่ะพี่
เนี่ยข้างสอนอเลย
มีเปล่าถ้ามีจะจกเลย แป๊บนึง
ข้างนอ
ได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ตำรวจมันรออะไรเนี่ย
มีคนจกอยู่ดิ ไง
ไปที่อื่นก่อนก็ได้
ผมว่าตอนจกหมดแล้วพี่
มันไล่อะไรเราหรือเปล่าน่ะ
ตรงนี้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  ไม่ ตรงนี้ตรงนี้ได้แน่นอน
มันรู้มาก
ไปพี่ ไม่ได้แล้ว
พี่มีทางพี่รู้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 ทางไหนลงมาลงมาเดี๋ยวเวลาขับมึงขับเลย
เราไปนอนโรงพยาบาลก่อนไหม
ขึ้นดิเฮ้ยมึงเอ๋ออะไรเนี่ยมาขึ้นมา
ใจเย็นดิพี่
เฮ้ยพวกเฮียนั่นรอดไอ้เฮียมาเอา GTB นะอย่างว่านะ ใครวะไอ้เฮียเอาแม่งดิ
ไหนล่ะ
โคตรเร็วไอ้เฮีย
มันไม่ได้ทุกกองเลยตอนเนี้ย กลับแล้วเลย
มึงรู้ได้ไงได้ไม่ได้ทุกกอง อุ๊ยอุ๊ย
สังคมมันบีบ
ขอโทษครับขอโทษครับ
อุ้ยรถใครอุ้ย
หนักกว่ากูอีก
อุ้ย
พี่จอร์จสลันมันบอกมันรออยู่ด้วย
แย่มาก
ไปทำอะไรมาทำไมเลือดเยอะจัง
ๆ ใช่ใช่ใช่
ไปหาใคร
ทั้ง
เต็งรับจบ
ทั้งสังคมทั้งทุกอย่าง
แต่กล้าพูดนะว่าเจอใครมาบ้างแต่กล้าพูดว่าเคยอยู่ที่ไหนมากล้าพูดว่าแบบ
ไอหมูกรอบ
คุณตอสคะคุณตอสไปทำอะไรมาคะ
อ๋อ ไป
มีงานฟันแทงเหรอคะ
เอ้ยแล้วใครชนรถกูเนี่ย
ตกแคปครับ
ฮะ
สเต็งอะสเต็งชนคืนด้วย
โอ้โหเว้ย